สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอลพ่อก็สองน้องม่นี่เือเก่าเืยเดิมไม่นอกมาถึงี่น้องมาถึไปห้างัววพี่น้องเลยสร้างต้องการดอกไผ่ป่าทันบินน้ำไม้บินไม้เพิ่มอีกาวอ๋อเป็นอะไเอาดอกไผ้มาให้เลยมาเอาไม้ก่อน ที่ลบมะฮางวาอีกพี่น้อยเขา,าแลี้ยวแล้วเนาะแลี้วโอ้ซื้อดอกไผ่มาให้เพิ่นใส่ติดคางนอกบ้านจค่เพื่นอยู่ใสบูสร้างกันเลยคือใส่หม้อยที่มีอยู่ โอ้สร้างอนาเพิ่นมั่งออกเลยเนะาะมัางไม่ออกเลยเมื่อนอนโน้นสูงขึ้นนี่พ้างัวโอ้ยบเย่เห็นเหนื่อยหาแล้วเลยปักตัวนี้เิ่นก็ใส่ให้เลยเนาะโอ้หือถูถเนาะใช้ลูกตรงนะคือใช้หมอยอยู่ Mệt, Hồi, chắc lẽ là nó ngạp khăn ảo em sẽ đậy Nó khuyên cái lá tỏ, em sẽ giọt trang rồi lẽo Phi đây Lấy nó không ăn mà lấy giờ thương Hử? Một thương hưng ăn, phì, phì, chỉ thương, ยงเขลวกเ่คือบอกว่จบดีเนี่ยเจนเหยียบแตกไปบ้าองลีบเยไปเนีัยไปนะมาแล้วขาเจ้ามากอันนี้ออกบิ้นเลยลูกต้งน่าล้าตู้นี่เด้อือใส่หมอออยู่ใสเด่นนี่ฮะแล้วอยู่นอไมทึงฮะนออพุ่งึงินใหม่พุ่งไดเห็นยังไง มึงมึงเฮ้ยเดียวแล้วติดตั้งให้แล้วแล้วเปิดได้เป็แล้วเด่อไหรนะฮะเปิดได้เป็นแล้วเออย่างแต่ดอกเดียวนะมั้เออย่างแต่ดอกนั่งน้ำตาบังทันใจอืมบินมากเสิให้เพิ่มไส้แล้วสิเบนเมื่ออีกแล้วเนี่ห้างง้อยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยไปมัาใช้ก็ไปแล้วบ่อนหน้าเราเพคนไปเรี่ยงก่อรนเรี่ยง lắp bởi hà là cái bộ hình này được áp bởi lắm rồi Bởi lông đúng không hello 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 Bởi là hello hello đọc hello con Đọc đấy con, cái đấy Ồ, hello hello Tụi này đi đọc nó

พี๊กิดูนูพีกดเ้วเปิดใหม่อีกด้วยหะเออเียสีตัวนี้ได้ตเลยเห็นบุคคลอะไรอีกด้วยหะเปี่สีใหม่อีกพิ๊ดกิดูนูสามสีบะสามสีสามสีดอกเดียวแล้วเปลี่ยนสีได้หลายสีอือออไดุหลายได้ย ทีมารีวิวให้เบิ่งแล้วที่นซื้อดอกไฟสวยๆงามๆปากมาให้น้องเนาะออกคุณลายๆเลยเด้ออันนั้ก็สิเป็นปักเนาะบอลเนาะซื้อเอาเองบอซื้อซเออซื้อซื้อเองแต่ตัวนอกกันแล้วขอบมาเนี่ยอันนี้เขาด้วยอือ แล้วแล้วพัติดให้ทังนอกน้ำแน่ยเช่นนี้จะได้ฝน,น,น,นเขาอะไไหมอันนี้ใครอว้วนมาแต่เช้าปะ,ะได้ยังสูงขาเจ้ากินมาเนี่ยแ้วนุกินเข่าแล้วเขาพี่ตงเนี่ยัพบ,บพี่ตงแล้วก็กินมาแต่เนื่นอนอนย่งจุ๊จบปี้นนนานนากินน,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 นนันจี้นันนักกระดูกคนน่ะชุ่มนิดน่อยนะ กินอบกับทลมาขมาเห็ดแล้วเขาก็มือขมียนไหม้มียนต่อมียนไหม้มียนยังไหวชวนเอาไปไหว้แล้วใช่ไหมไหม้น้ากล่องนะแม่ใครอ้วนเอาไปไหว้แล้วนาก่องเลยะบอร์ฮัตใช่ไหมวูจ๊ะจ๊ะา๊ะทุกทุ่งถึงเบอร้นั่มีแล้กบองอืย ยังดอกเดียวคือดอกอยู่ในห้องนอนเนาะเพย่ังเขาได้เพราะว่าเขาลอกห้องไว้ได้ก่อนเทาสิเมือชุดเจ้าากัจเรันแล้วแล้วป้งกัเจไหนี่ก็เมอก้คกแค่แทนี้นะยังบริสิทธิ์ชอบย่งชอแจ่นะแจ่นแก่ี่ย่องได้เั็มย่งมได้ไปย่งกันเยพูดเเนาะกนอนไหเนกใช่เละ จะผู้หญงนไปส่งแล้วนี่ไปไติดตอกดอกในห้องรพี่นาเือมาล้ร้างเลไเลยเรือดอกสุฑัยแนวแนวสะโพกได้เ่วันบนติดล่างมันไว้สื่อ

ไลเนาะคืนะจิจับหายไลเฮ่นข้างในไลนะไม่จับอยู่โอ้ เรได้ลุงเห็ดบันไดนะเห็ดทอดใส่เห็ดแต่ผักบเห็ดั้เง้ิ่งักบนท่านได้สังตัวนั่นนะผักวาวันต็เห็ดบันไดเะก่แก้วก็ติดเบื้อหมดแล้ 我觉得还可

ลอยรวดเร็ว <anything> ก <a living. S 1> ันแลไ่ร้องพอลงมินบอกอยู่แบบนี้เมื่อไหร่งัวน้ำนนองเขียดนองเขียดโทรมาบอกว่าไเห็นงัวแล้ววาสันเมื่อไหร่งัวซอยกัน จอ้าชลดกนด้พองมินหมดทันมาสั่งผิน้องแต่ว่าส้างพิ่นติดดอกไผ่แลแล้ว ยังแต่ทั้งขางนาะสองดอกแต่ว่าจะเป็นดอกเาาบอนตะกี้บอนใส่ดอกมายเป็นสีชมพูแล้วเฮาอ่ะเดียวบ่งคืกจัง่ะนี่ต่สีชมพูก็เลยเอาชีพามาให้เิ่นท่าทับใส่ไปเนาะ แต่กี้จะเป็นสีชมพูมันจีบานสีลุ่เนาะเาาะพื่นวะลาเล้รพี่น้องอยู่ดี่เมืองบุตตุนทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด,ดีก่อนอื่นกนขอบคุณเออใจดีเนาะที่เมตตาเมาเนาะ คอยเอย้ลำรวยลำรวเด้อแล้วก็เปิดชูุกคนเลยพี่น้องไปแล้วสบายดี